สวัสดีครับนะครับเนาะ มื้อนี้กะมาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับ มื้อนี้กะสิพามาเหน็บเหง้าสักนะครับเนาะ ลงถุงชำนะครับเนาะ ลงถุงเพาะเนาะ ถ้าเป็นเหง้าสักนะครับ พร้อมปลูกนะครับเนาะ แบบนี้นะครับเนาะ ก็คือเหง้าละประมาณ 3 บาทนะครับเนาะ 2 บาทก็มีนะครับเนาะ 2 บาทก็จะน้อยลงจักหน่อยนะครับเนาะ 2 บาทก็ประมาณเนี่ยนะครับ น้อยลงจักหน่อยเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมซื้อคะกันมานะครับเนาะ ผู้ใดสนใจนะครับเนาะ เหง้าสักนะครับเนาะ มีตั้งแต่ราคาบาท 50 นะครับเนาะ บาท 50 ไปถึงนะครับ 2 บาท 3 บาทนะครับเนาะ พร้อมปลูกเลยก็มีนะครับ ก็คือเนี่ย 3 บาทนะครับ พร้อมลงเอาไปปลูกเลยนะครับเนาะ บ่ต้องชำนะครับ บ่ต้องเพาะนะครับ เอาไปปลูกลงนะครับ ดินได้เลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นป่าเป็นเขานะครับเนาะ เดี๋ยวตานะครับเนาะ เขาก็งอกออกมานะครับเนาะ เขาค่อยเลือกเอาว่าเขาจะเอาไว้จักกิ่งจักลำนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ เป็นเหง้าสักพร้อมปลูกเนาะ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเนาะ สถานที่นะครับ งานหน้าจริงที่เขาจะเบิ่งนะครับ แปลงสักก็คืออยู่ตำบลภูหานนะครับเนาะ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ เป็นหยังคืออยู่หั่น เพราะว่านะครับ อำเภอสีชมพูอยู่ใกล้กับอำเภอภูกระดึงนะครับเนาะ แถวนั้นจะมีอุทยานนะครับเนาะ แล้วจะมีป่าสักนะครับ เป็นป่าใหญ่นะครับเนาะ แล้วชาวบ้านนะครับ ก็ไปเก็บเม็ดสักนะครับเนาะ มาเพาะนะครับ แถวนั้นจะเป็นนะครับ แหล่งเพาะชำกล้าไม้นะครับ ก็คือกล้าสักนะครับ โดยเฉพาะเลย เพราะว่าป่าสักหลายแฮงนะครับเนาะ ในเขตอุทยานนะครับ เพิ่นก็ให้ชาวบ้านไปทำมาหากินนะครับเนาะ ไปเก็บหมากสักมาเพาะนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ ผู้ใดสนใจนะครับเนาะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ มาเบิ่งงานของเฮานะครับเนาะ โอ้ย เทิงฝนตกนะครับเนาะ เทิงย่านกล้องเปียกเนาะครับเนาะ นี่นะครับก็คือเป็นกล้าเล็กนะครับเนาะ ก็คือประมาณบาท 50 นะครับเนาะ เนี่ยนะครับ เนี่ยกล้าเล็กบาท 50 นะครับ มีความสูงนะครับเนาะ ประมาณ 4 นิ้ว 5 นิ้วนะครับเนาะ นะครับ ผมกะนะครับ ต้องมาตัดรากนะครับ น้อยๆ นี่ออกนะครับเนาะ เพื่อที่จะนะครับ ลงถุงชำ ลงถุงปลูกนะครับเนาะ อันนี้ก็คือเป็นกล้าที่ทีมงานจัดส่งมานะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบเนี้ย ส่งมาในลักษณะแบบนี้ละ อันนี้ก็คือผมตัดนะครับ เฉียง 45 องศานะครับเนาะ ได้ประมาณใดก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่ากล้าสักมันเป็นเหง้าที่เปราะจักหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเหง้าน้อยเนาะครับเนาะ ก็อาจจะบ่เป๊ะปานใดในการตัดเฉียงนะครับเนาะ ก็เอาประมาณนี้แหละนะครับเนาะ เฮาก็เอามาลงถุงชำถุงเพาะนะครับเนาะ นี่ได้เลยนะครับเนาะ บ่ต้องสนใจว่าโผล่จักนิ้วจักเซน ขอแค่มองปุ่มๆ นะครับเนาะ เนี่ยมองปุ่มๆ อ้วนๆ เนี่ยนะครับเนาะ ลงไปอยู่กลางถุงนะครับ บ่แม่นโผล่มานะครับ จังซี่นะครับเนาะ บ่แม่นโผล่มาจังซี่นะครับ โอกาสที่สักจะเจริญเติบโตช้าหรือจะตายมันสูงนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะ เฮากะมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันนะครับเนาะ